เพื่อนๆเคยไหมครับ ที่รู้สึกว่าการทำงานกับบางคนมันง่ายไปหมด แต่กับบางคนกลับยากและเต็มไปด้วยความขัดแย้ง เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมหัวหน้าคนนี้ถึงชอบความเร็วและผลลัพธ์ แต่เพื่อนร่วมงานอีกคนกลับชอบรายละเอียดและความรอบคอบ วันนี้ตะวันจะพาคุณไปถอดรหัสพฤติกรรมมนุษย์ ด้วยเครื่องมือทางจิตวิทยาที่ทรงพลังอย่าง DISC Model ซึ่งจะช่วยให้คุณเข้าใจบุคลิกภาพของคนแต่ละประเภท ทั้งสไตล์การสื่อสาร แรงจูงใจ และสิ่งที่ทำให้พวกเขาเครียด เราจะเจาะลึก สี่ สไตล์หลักได้แก่ Dominance Influence Steadiness และ Conscientiousness เพื่อให้คุณสามารถปรับตัวและสื่อสารกับคนทุกประเภทได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้นำที่ต้องการสร้างทีมที่แข็งแกร่ง หรือเป็นลูกน้องที่อยากทำงานร่วมกับเพื่อนร่วมงานได้อย่างราบรื่น ใครอยากเป็นคนที่เข้าใจคนและเข้าใจงานมากขึ้น ห้ามพลาดตอนนี้เลยครับ
ยินดีต้อนรับสู่ The Shortkey Podcast Podcast ที่จะเปลี่ยนทุกวันให้เป็นโอกาสของคุณ
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว The Shortkey Podcast ทุกคน ตะวันพาเคล็ดลับสุดยอดมาเสิร์ฟถึงหูคุณอีกแล้วครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ต้องใช้ศิลปะในการจัดการ นั่นก็คือการบริหารคนครับ ฝากกดติดตามช่อง The Shortkey เปลี่ยนความคิดให้กลายเป็นโอกาสของเราบนทุกแพลตฟอร์มด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับที่อยู่กับเราเสมอมา เพื่อนๆครับ ที่ทำงานไม่ได้มีแค่เราคนเดียวใช่ไหมครับ เราต้องทำงานร่วมกับคนหลากหลายประเภท ที่มีวิธีคิด วิธีพูด และวิธีทำงานที่แตกต่างกันออกไป บางคนชอบการประชุมที่ตรงไปตรงมา เน้นแค่ผลลัพธ์ไม่ต้องมีพิธีรีตองเยอะ แต่บางคนก็อยากให้มีเวลาพูดคุยกันอย่างเป็นอันกันเอง สร้างความสัมพันธ์ก่อนเริ่มงาน หรือบางคนก็ชอบที่จะทำงานคนเดียว เงียบๆและมีสมาธิ ความแตกต่างเหล่านี้ไม่ได้แปลว่าใครถูกหรือใครผิดนะครับ แต่มันคือสไตล์ที่แตกต่างกัน และถ้าเราไม่เข้าใจสไตล์ของคนอื่น การทำงานร่วมกันก็อาจจะเต็มไปด้วยความขัดแย้ง ความไม่เข้าใจ และความเครียดโดยไม่จำเป็นครับ ในวงการจิตวิทยาและการบริหาร มีเครื่องมือที่ทรงพลังที่ใช้กันอย่างแพร่หลาย เพื่อทำความเข้าใจพฤติกรรมมนุษย์ นั่นก็คือ DISC Model ครับ นี่ไม่ใช่การตัดสินว่าใครดีไม่ดีนะครับ แต่มันคือการทำความเข้าใจว่าทำไมคนถึงทำอย่างที่เขาทำ และเราจะปรับตัวอย่างไรเพื่อทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดครับ วันนี้ The Shortkey จะพาคุณดำดิ่งลงไปในแก่นแท้ของ DISC Model ถอดรหัสสี่สไตล์หลักที่ซ่อนอยู่ในตัวคนทุกคน และที่สำคัญที่สุดคือ เราจะนำความรู้นี้ไปปรับใช้ในการสื่อสาร การมอบหมายงาน และการสร้างทีมที่แข็งแกร่งได้อย่างไร เพื่อให้คุณเป็นคนที่เข้าใจคน และเข้าใจงานมากขึ้นครับ นี่จะเป็นตอนที่เจาะลึกและเต็มไปด้วยตัวอย่างที่นำไปใช้ได้จริงแน่นอน
DISC Model คือเครื่องมือทางจิตวิทยาที่ใช้ในการประเมินพฤติกรรมของบุคคล ในสถานการณ์ต่างๆ ซึ่งถูกคิดค้นขึ้นโดยนักจิตวิทยาชื่อดังอย่าง ดรวิลเลียม มอร์ตัน มาสตัน ในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้า
ร้อยยี่สิบ ครับ โดย DISC จะแบ่งพฤติกรรมของคนออกเป็น สี่ สไตล์หลักที่แตกต่างกัน ซึ่งแต่ละคนจะมีทั้ง สี่ สไตล์อยู่ในตัว แต่จะมีสไตล์ใดสไตล์หนึ่งที่โดดเด่นออกมาเป็นพิเศษครับ สี่ สไตล์หลักของ DISC ประกอบด้วย D Dominance สไตล์ผู้บงการ เน้นการควบคุม การแก้ปัญหาและผลลัพธ์ I Influence สไตล์ผู้สร้างอิทธิพล เน้นการเข้าสังคม การโน้มน้าว และการสร้างแรงบันดาลใจ S Steadiness สไตล์ผู้มีความมั่นคง เน้นความร่วมมือ ความอดทน และความแน่นอน C Conscientiousness สไตล์ผู้มีความรอบคอบ เน้นคุณภาพ รายละเอียด และความถูกต้อง ทำไม DISC ถึงสำคัญในการทำงาน ลดความขัดแย้ง เมื่อคุณเข้าใจสไตล์ของคนอื่น คุณจะเข้าใจเหตุผลเบื้องหลังพฤติกรรมของพวกเขาได้ดีขึ้น สื่อสารได้ตรงจุด คุณสามารถเลือกวิธีสื่อสารที่เหมาะสมกับคนแต่ละสไตล์ได้ ทำให้การสื่อสารมีประสิทธิภาพมากขึ้น มอบหมายงานได้ถูกคน คุณสามารถมอบหมายงานที่เหมาะสมกับจุดแข็งของแต่ละคนได้ พัฒนาความเป็นผู้นำ ผู้นำที่เข้าใจ DISC จะสามารถจูงใจและบริหารทีมได้อย่างเหมาะสมกับสไตล์ของสมาชิกแต่ละคน สร้างความสัมพันธ์ที่ดี การเข้าใจสไตล์ของผู้อื่น เรามาเจาะลึกพฤติกรรมของคนแต่ละสไตล์กันดีกว่าครับ หนึ่ง Dominance สไตล์ D มุ่งมั่น ท้าทาย ผลลัพธ์ต้องมาก่อน ลักษณะเด่นคือ ตรงไปตรงมา กล้าตัดสินใจ มุ่งเน้นผลลัพธ์ ชอบความท้าทาย มีความมั่นใจในตัวเองสูง สิ่งที่ต้องการก็คือ การควบคุม ผลลัพธ์ที่รวดเร็ว การก้าวหน้า การแก้ปัญหาที่ชัดเจน สิ่งที่กลัวก็คือการถูกควบคุม ความไม่มีประสิทธิภาพ การสูญเสียอำนาจ วิธีสื่อสารกับสไตล์ D นะครับ เน้นไปที่ประเด็นหลักทันที อย่าอ้อมค้อม ให้เข้าเรื่องเลย ใช้ภาษาที่กระชับและตรงไปตรงมา เช่น เรามาคุยกันเรื่องเป้าหมายของโปรเจกต์นี้เลยดีกว่า นำเสนอทางเลือกและผลลัพธ์ที่ชัดเจน ถ้าเราทำแบบ A ผลลัพธ์จะเป็น B อย่าใช้คำพูดที่แสดงความไม่แน่นอน เช่น ผม หนู ไม่แน่ใจ สอง Influence สไตล์ I สร้างสรรค์ เข้าสังคม สร้างสัมพันธ์ ลักษณะเด่นคือ เป็นมิตร เข้ากับคนง่าย ชอบเข้าสังคม มองโลกในแง่ดี มีความคิดสร้างสรรค์ สิ่งที่ต้องการคือ การได้รับการยอมรับ การชื่นชม โอกาสในการสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆ สิ่งที่กลัวก็คือ การถูกปฏิเสธ การถูกวิพากษ์วิจารณ์ การต้องทำงานคนเดียว วิธีสื่อสารกับสไตล์ I นะครับ ใช้การสื่อสารแบบเป็นกันเอง เริ่มต้นด้วยการทักทาย หรือคุยเรื่องทั่วไป ให้พื้นที่ในการแสดงความคิดเห็น คุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้าง ใช้ภาษาที่กระตุ้นให้เกิดแรงบันดาลใจ เช่น ถ้าเราทำแบบนี้มันจะทำให้ทีมของเรายอดเยี่ยมแค่ไหน
ให้การชื่นชมอย่างสม่ำเสมอ ไอเดียของคุณยอดเยี่ยมมากเลย
สาม Steadiness สไตล์ S มั่นคง อดทน เน้นความร่วมมือ ลักษณะเด่น ใจเย็น น่าเชื่อถือ อดทน ให้ความร่วมมือ ชอบความสงบ สิ่งที่ต้องการ ความมั่นคง ความปลอดภัย การสนับสนุนจากทีม ความสัมพันธ์ที่ดี สิ่งที่กลัว การเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน ความขัดแย้ง การต้องเผชิญกับสิ่งที่ไม่แน่นอน วิธีสื่อสารกับสไตล์ S สร้างความไว้วางใจ แสดงให้เห็นว่าคุณเป็นมิตร และเป็นคนที่น่าเชื่อถือ ใช้ภาษาที่นุ่มนวลและให้ความมั่นใจ ไม่ต้องกังวลนะ เราจะช่วยกัน อธิบายการเปลี่ยนแปลงอย่างค่อยเป็นค่อยไป เรากำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย แต่เราจะช่วยให้ทุกคนปรับตัวได้ ให้เวลาในการตัดสินใจ คุณลองใช้เวลาคิดทบทวนดูก่อนได้นะ สี่ Conscientiousness สไตล์ C รอบคอบ มีเหตุผล เน้นรายละเอียด ลักษณะเด่น มีระเบียบ รอบคอบ เน้นคุณภาพ เป็นคนมีเหตุผล ชอบข้อมูลและหลักฐาน สิ่งที่ต้องการ ข้อมูลที่ครบถ้วน ความถูกต้อง มาตรฐานที่ชัดเจน ความเป็นอิสระในการทำงาน สิ่งที่กลัว การทำผิดพลาด การถูกวิพากษ์วิจารณ์เรื่องคุณภาพ การต้องตัดสินใจแบบไม่มีข้อมูล วิธีสื่อสารกับสไตล์ C เตรียมข้อมูลและหลักฐานให้พร้อม ผม หนู ได้รวบรวมข้อมูล A B C
เมื่อเราเข้าใจแต่ละสไตล์แล้ว เราจะนำความรู้นี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้อย่างไร หนึ่ง ในฐานะผู้นำ มอบหมายงานให้ถูกคน D มอบหมายงานที่ต้องใช้การตัดสินใจและแก้ปัญหา I มอบหมายงานที่ต้องใช้การสื่อสารและการสร้างความสัมพันธ์ เช่น การนำเสนอ การสร้างเครือข่าย S มอบหมายงานที่ต้องใช้ความร่วมมือและความอดทน เช่น งานบริการลูกค้า หรืองานที่ต้องทำซ้ำๆ C มอบหมายงานที่ต้องใช้ความรอบคอบและรายละเอียด เช่น การวิเคราะห์ข้อมูล การตรวจสอบคุณภาพ จูงใจทีม D ให้รางวัลเป็นความท้าทายและโอกาสในการเติบโต I ให้รางวัลเป็นการยอมรับและคำชื่นชมในที่สาธารณะ S ให้รางวัลเป็นความมั่นคงและการสร้างทีมที่อบอุ่น C ให้รางวัลเป็นข้อมูลและโอกาสในการพัฒนาความเชี่ยวชาญ สอง ในฐานะลูกน้องและเพื่อนร่วมงาน ปรับการสื่อสาร ถ้าหัวหน้าของคุณเป็นสไตล์ D ให้เตรียมข้อมูลมาอย่างกระชับและตรงประเด็น ถ้าเพื่อนร่วมงานของคุณเป็นสไตล์ I ให้เปิดใจพูดคุย และสร้างความสัมพันธ์ก่อนเริ่มงาน ถ้าคุณต้องนำเสนอไอเดียให้กับสไตล์ S ให้เน้นว่าไอเดียนี้จะช่วยให้ทีมทำงานได้ดีขึ้นได้อย่างไร ถ้าคุณต้องการให้สไตล์ C อนุมัติงาน ให้เตรียมข้อมูลและหลักฐานมาอย่างละเอียด
สาม ใช้เป็นเครื่องมือในการทำความเข้าใจตนเอง การเข้าใจสไตล์ DISC ของตนเองจะช่วยให้คุณตระหนักรู้ว่าคุณมีจุดแข็ง และจุดที่ต้องพัฒนาอะไรบ้าง และคุณจะทำงานร่วมกับสไตล์อื่น ๆ ได้ดีขึ้นอย่างไร
เพื่อนๆครับ การทำความเข้าใจ DISC Model ไม่ใช่แค่การติดป้ายให้คนนะครับ แต่มันคือการเปิดประตูสู่ความเข้าใจผู้อื่นอย่างลึกซึ้ง และเป็นเครื่องมือที่จะช่วยให้คุณเติบโต ทั้งในฐานะผู้นำและผู้ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ดีขึ้นครับ จงจำไว้ว่าไม่มีสไตล์ไหนดีกว่าสไตล์ไหน ทุกสไตล์ล้วนมีจุดแข็งที่แตกต่างกัน และเมื่อเรานำความแตกต่างเหล่านี้มารวมกันอย่างลงตัว เราก็จะสามารถสร้างทีมที่แข็งแกร่ง และประสบความสำเร็จได้อย่างยั่งยืนครับ ก่อนจะจบ อี พี นี้ตะวันอยากถามเพื่อนๆทุกคนครับว่า จาก สี่ สไตล์ของ DISC คุณคิดว่าตัวเองมีสไตล์ไหนโดดเด่นที่สุดครับ และคุณมีวิธีรับมือกับคนที่มีสไตล์แตกต่างจากคุณอย่างไรบ้าง ที่อยากจะแชร์ให้เพื่อนๆฟัง มาคอมเมนต์และแชร์ประสบการณ์กันได้เลยนะ อยากอ่านมากๆครับ หากตอนนี้มีข้อผิดพลาดประการใด หรือข้อมูลที่อาจคลาดเคลื่อนไปบ้าง ตะวันต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ทุกความคิดเห็นของเพื่อนๆสำคัญกับเราเสมอเลยครับ เราจะนำไปปรับปรุงให้ดีที่สุดครับ สำหรับวันนี้ตะวันขอลาไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้าครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ
ผมมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่อยากฝากไว้ให้คิดอีกนิดครับ เพื่อนๆเคยได้ยินคำว่า ยิ่งคุณเข้าใจคนมากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งทำงานได้ง่ายขึ้นเท่านั้นไหมครับ มันไม่ใช่แค่คำคมนะครับ แต่มันคือความจริงที่โคตรสำคัญครับ การลงทุนในการทำความเข้าใจเพื่อนร่วมงานและหัวหน้า คือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดในอาชีพของคุณครับ เพราะมันจะช่วยลดความขัดแย้ง สร้างความสัมพันธ์ที่ดี และเปิดโอกาสให้คุณก้าวหน้าได้อย่างไม่น่าเชื่อเลย จงเป็นคุณช่างสังเกต และช่างทำความเข้าใจนะครับ ขอบคุณอีกครั้งที่อยู่ด้วยกันจนจบนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้าของ The Shortkey เปลี่ยนความคิดให้กลายเป็นโอกาสครับ ไปจริงๆแล้วนะ
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเรื่องที่มาแชร์ให้กับเพื่อนๆในวันนี้ เพื่อนๆท่านไหนที่ยังไม่กดติดตาม ผมฝากกดติดตามเอาไว้กันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดสาระดีๆ ที่เราจะได้เจอกันในคลิปถัดไปครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดหรือมีเรื่องที่ต้องปรับปรุง ต้องขออภัยกับเพื่อนๆมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่มีข้อสงสัยหรืออยากจะแชร์อะไรเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ได้เลยนะครับ ทุกคอมเมนต์ของเพื่อนๆผมอ่านหมดทุกคอมเมนต์เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับ The Shortkey Podcast หวังว่าเพื่อนๆจะได้เคล็ดลับดีๆไปปรับใช้ แล้วมาเปลี่ยนทุกวันให้เป็นโอกาสกันนะครับ
The Shortkey Podcast Podcast ที่จะเปลี่ยนทุกวันให้เป็นโอกาสของคุณ